สวัสดีครับ มาเฉลยกันต่อนะครับสำหรับข้อสอบกพ.นะครับรอบพิเศษของปี 60 นะครับ สำหรับข้อนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่นะครับเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่เดี๋ยวโจทย์นะครับที่จะ ทยอยเนี่ยครับลงให้นะครับวันละสักข้อ2ข้อ3ข้อก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวถ้าว่างมากก็ลงให้เยอะหน่อยแล้วก็จะเฉลยเนี่ยครับ มาลงเนี่ยตามหลังให้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดกดติดตามเพจด้วยนะครับอย่ากดไลค์เฉยๆนะครับคือกดเขาเรียกอะไรนะ see first นะครับคือเมื่อไหร่ที่พี่โพสอะไรก็ตามนะครับก็จะเด้งเตือนเราไปนะครับนะ มีให้ดูทุกวันนะครับตอนนี้จนกว่าจะหมดแล้วครับ ใครส่งโจทย์มาให้นะครับก็เฉลยให้หมดเลยนะครับเฉลยให้หมดเลยทุกข้อนะครับทยอยลงให้ มาดูกันต่อครับมาดูกันต่อข้อนี้นะครับ ข้อนี้ดูโจทย์ครับเขาบอกว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง2เมตรนะครับยาว4เมตรตัดมุมออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้ง4มุมยาวด้านละ30เซนติเมตรนะครับ สี่เหลี่ยมมุมฉากจะเหลือพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ข้อนี้ ระวังดีๆนะครับระวังอะไรครับระวังหน่วยครับ เห็นไหมครับหน่วยจะมีเป็นเมตร มีเป็นเซนติเมตรแล้วช้อยเนี่ยหน่วยเป็นตารางเมตรเห็นไหมครับ เมตรข้อนี้ครับอยู่ที่เรานะครับ เลือกแล้วครับว่าจะคิดหน่วยไหนนะครับคือเราต้องเปลี่ยนให้หน่วยเนี่ยเป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะครับถึงจะคิดได้ อันดับแรกคือเปลี่ยนเป็นหน่วยใหญ่ก็คือเปลี่ยนเซนไปเป็นเมตรหรือเปลี่ยนเมตรไปเป็นเซนก็ได้ ถ้าให้ง่ายนะครับให้ง่ายส่วนใหญ่นะครับเขาจะเปลี่ยนหน่วยใหญ่ ไปเป็นหน่วยเล็กคือเปลี่ยนเมตรนะครับไปเป็นหน่วยเซนติเมตรเพราะอะไรครับเพราะมันจะไม่ติดทศนิยมนะครับ เปลี่ยนหน่วยใหญ่ไปเป็นหน่วยเล็กเนี่ยครับ มันจะทำให้เวลาคิดเนี่ยไม่ติดทศนิยมนะครับแล้วแต่นะครับแต่ว่าใครจะคิดเลยก็ได้นะครับใครจะคิด โดยเปลี่ยนหน่วยเล็กไปเป็นหน่วยใหญ่ก็ไม่ผิดนะครับแล้วแต่คนเลยนะครับแล้วแต่เราชอบแบบไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวข้อนี้ พี่จะใช้หน่วยใหญ่คิดเลยก็ได้นะครับเพราะว่ายังถือว่าไม่ยากมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นทศนิยมที่ค่อนข้างยากๆอ่ะคือตัวเลขตัวเนี้ยเป็นทศนิยมที่ อย่างเช่นตัวเนี้ยเป็น3เซน7เซนอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเริ่มจะยากแล้วเพราะทศนิยมเริ่มเยอะนะครับ แต่ว่าข้อนี้เดี๋ยวพี่คิดเป็นหน่วยเมตรเลยก็ได้นะครับเป็นหน่วยเมตรเลยก็ได้อ่ะอันนี้คือสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับพี่วาดให้ดูเฉยๆนะครับคือในการคิดพื้นที่เนี่ยเราควรจะวาดรูปนะครับเพื่อดูก่อนนะครับจะทำให้เราเนี่ย คิดได้ง่ายขึ้นนะครับในการเวลาเราวาดรูปดูเนี่ยนะครับนี่คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก แล้วเดี๋ยวจะตัดมุมออกครับ จะตัดมุมออก อันนี้กว้าง2ยาว4นะครับกว้าง2ยาว4และเดี๋ยวจะตัดมุมออก4มุมครับ ด้านละ30เซนครับด้านละ30เซน นะครับ30เซน30เซนเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตรได้อะไรครับ ก็100เซนเท่ากับเท่าไหร่ครับ100เซนติเมตรนะครับเท่ากับ1เมตรถูกปะ เพราะฉะนั้น30เซนเนี่ยก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ 0.3 เมตรครับ 0.3 เมตร 3 เมตร คราวนี้ในการหาพื้นที่ที่เหลือตรงนี้พื้นที่ที่เหลือ พอตัดมุมออกก็ถามพื้นที่ที่เหลือ พี่ใส่สีดีกว่านะใส่สีน่าจะเห็นชัดกว่า นี่เขาถามพื้นที่ที่เหลือตรงนี้ ปั๊บ พื้นที่ที่เหลือจากการตัดมุมนั่นเองนะครับเท่าไหร่นะครับถามพื้นที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้น พื้นที่ ที่เหลือเขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับ เท่ากับ พื้นที่ สี่เหลี่ยมมุมฉาก ลบกับ พื้นที่ ตรงนี้ลบกับ 4 เลยนะครับ4เพราะมันมีกี่รูปครับ1 2 3 4 4รูปถูกปะคือเราจะเอาสี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ยพื้นที่มุมฉากทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยคือสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดเนี่ยครับหาพื้นที่ทั้งหมดนี้ก่อน แล้วลบกับ สี่เหลี่ยมที่ตัดออกเนี่ยจัตุรัสเนี่ยสี่รูปเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็น4พื้นที่อะไรครับ พื้นที่ จัตุรัส ที่ตัดออกเป็นจัตุรัสเนี่ยครับ เห็นไหมครับก็คิดเลยครับพื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉากเท่าไหร่ก็กว้าง2ยาว4แล้วก็คูณเลยสิครับ2คูณ4ครับ ใครยังไม่รู้บ้างครับว่า หาพื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยสี่เหลี่ยมผืนผ้ารู้ได้ยังไงนะครับถ้ายังไม่รู้นี่ก็ค่อนข้างจะลำบากทีเดียวนะครับ <laughs> นะครับก็คือกว้างคูณยาวหรือว่า ลบกับ4พื้นที่จัตุรัสก็คือด้านคูณด้านแต่ละด้านเท่าไหร่ครับ 0.3 เมตรถูกป่ะ 0.3 เมตร คูณกัน 0.3 จัตุรัสก็ด้านคูณด้าน2คูณ4ได้8ครับลบกับ อันนี้ลองคูณข้างในก่อนก็ได้ครับ 0.3 คูณ 0.3 เวลาคูณตัวเลขทศนิยมเนี่ยให้เอาตัวเลขคูณกันเลยครับ3คูณ3ได้9ครับ แล้วทศนิยมกี่ตำแหน่งครับตรงนี้1ตรงนี้อีก1ตำแหน่งไว้ ข้อนี้จะได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งถูกป่ะว่าตัวนี้1ตัวนี้1เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าจะคิดทศนิยมเราก็ต้องแม่นเรื่องทศนิยมนิดนึงนะครับซึ่งก็ไม่ยากหรอกครับ 0.3 คูณ 0.3 นะคราวนี้เอา4คูณเข้าไปอีกนะครับ 4ไปคูณ9ได้อะไรครับเอาตัวเลขคูณตัวเลขก่อน4 9 36ครับ36มีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ1 2ตำแหน่งก็จุดตรงนี้ครับแล้วก็ใส่0เห็นไหมครับก็จะได้เป็น8ลบกับ 0.36 8ลบ 0.36 ก็แน่นอนนะคือ7อะไรครับ 7.64 ถูกปะเนี่ยในช้อยมีข้อเดียว8ลบ 0.36 ก็ 7.64 ก็ตอบเลยถูกปะตอบข้อไหนครับ ตอบข้อ2ครับถ้าใครยังลบทศนิยมไม่เป็นน้องก็ปรับทศนิยมไปก็ได้เนี่ยเห็นไหมครับปัดไป2ตำแหน่งนะครับอย่าง8เนี่ย ปัดไป2ตำแหน่งก็เป็น800 0.36 ปัดไป2ตำแหน่งก็เป็นอะไรครับ36แล้วน้องเอามาลบกันครับเห็นไหมครับได้4อันนี้9เหลือเท่าไหร่9ลบ3เหลือ6อันนี้โดน1ไป1เหลือ7เห็นไหมครับแล้วก็ทศนิยมมัน2ตำแหน่งแล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมเห็นไหมครับ 7.64 แค่นี้เองนะครับไม่ยากนะข้อนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวลงจะลงโจทย์ให้อีกนะครับลงโจทย์ให้อีกนะครับก็ตอนนี้รวบรวมได้ก็พอสมควรครับพอสมควรนะพอสมควรเดี๋ยวทยอยลงแล้วก็ทยอยเฉลยให้เรื่อยๆนะครับลงให้หมดทุกข้อเฉลยให้หมดทุกข้อเลยครับอ่ะแวะอย่าลืมนะครับอย่าลืมกด ติดตามไว้นะครับนะโอเคครับสำหรับข้อนี้ก็สวัสดีครับ